การทำงานของบ้านพิษณุโลกมีโจทย์แล้วก็ถามว่าเอ๊ะไอ้เรื่องนี้จะเอาอย่างไร นายกรัฐมนตรีต้องมีความคิดที่จะตั้งโจทย์ให้ถูกถ้าคุณตั้งโจทย์ไม่ถูกคำตอบมันก็ไม่ถูก นายกรัฐมนตรีต้องมีกึ๋น นายกรัฐมนตรีเนี่ยเขามักจะไม่สรุปเพราะมีอะไรก็โทษเลขาว่าสรุปผิด ในคณะรัฐมนตรี คุณเฉลิม ตั้งข้อสังเกตไม่เห็นด้วยอะไรบางอย่างโต้คุณมนตรีคุณเฉลิมบอกเฮ้ยมันก็ต้อง แสดงไม่เห็นด้วยไปก่อนที่วะไม่ใช่เห็นด้วยกันไปหมด เขาทำรัฐประหารตอนนั้นเนี่ยด้วยเหตุผลต่างๆเยอะแยะหมดรวมทั้งที่เขาบอกว่าบุฟเฟ่คาบิเนตมันมีปัญหาในทางการเมืองมันมีปัญหาในเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวถ้าจะถูกรัฐประหาร ไม่น่าเกี่ยวกับการที่มีบ้านพิษณุโลกหรือไม่ บ้านพิษณุโลกมีอาถรรพ์อะไรบางอย่าง คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ยอมใช้บ้านนี้เป็นที่พำนักบางคนก็เลยบอกว่า น่ากลัวออกบ้านนี้มีผีหรือเปล่า บ้านพิษหรือบ้านพิษณุโลก มันก็มีถนนโค้งๆครับ พอเข้าไปถึงเนี่ยข้างหน้าตึกเนี่ยเป็นตึกเก่าๆข้างหน้าก็จะมีนารายณ์บรรทมศิลป์ เพราะบ้านพิษณุโลกเดิมเนี่ยชื่อบ้านบรรทมศิลป์รู้สึกคุณอุ๊งอิ๊งจะไปสักการะนั่นนะครับ ผมก็ผ่านเวลาจะเข้าไปทีไรก็ผ่านตรงนั้น แต่จำไม่ได้ว่าเคยสักการะหรือเปล่า เดินเข้าไป ด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องโถงแล้วก็มีห้องประชุมข้างในและขวามือก็มีห้องประชุม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องประชุม ห้องนอนอยู่ชั้นสอง อยู่อีกชั้นหนึ่งเป็นบ้านไม้สัก บ้านนี้ลอยอยู่บนน้ำลอยอยู่บนเลนเพราะในสมัยรัชกาลที่หกไม่ได้มีการตอกเสาเข็มเหมือนปัจจุบันแต่ใช้ซุงต้อนก้อนโตๆเรียง แล้วบ้านนี้อยู่บนซุงที่ลอยอยู่บนเลนลอยอยู่บนน้ำเป็นบ้านโบราณ ซึ่ง เป็นสถาปัตยกรรมเป็นวิศวกรรมที่ที่สุดยอดมากเลย แล้วเมื่อซุงต้นใหญ่ๆอยู่ในน้ำเนี่ยเป็นไม้ดีเนี่ยไม่ผุ แล้วบ้านนี้ก็จะมีความรู้สึกเอียดออดนิดหน่อยเวลาเดินนะครับแล้วจะไม่ค่อยเก็บเสียงคุณก็รู้บ้านไม้เนี่ย ไอ้รอยต่อของไม้มันก็จะมีช่องมีรูเสียงก็ลอดได้เพราะฉะนั้นคนที่นอนอยู่ข้างบน ประชุมข้างล่างบางทีมันก็ได้ยินคุณนอนอยู่ข้างบนคุณพูดอะไรข้างล่างก็ได้ยินก็ได้ยินอยู่บ้าง และไอ้ความเอียดออดเนี่ยนะครับบางคนก็เลยบอกว่า น่ากลัวออกบ้านนี้น่าจะมีผี คนที่เป็นนายกเลยไม่ยอมมาพักแต่ผมวิเคราะห์ว่าไม่ใช่ผีเผลออะไรนะครับ ก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละครับบ้านก็ไม่ใหญ่มาก กลางๆแต่ก็มีหลายห้องนะครับแต่บ้านสวย ยังเคยเข้าไปถ่ายทีวีในนั้นเลย ตอนที่เรากำลังจะมีพระราชบัญญัติ การชุมนุมผมก็ได้เชิญอาจารย์จันทจีลาจากคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ไปสัมภาษณ์ในบ้านพิษณุโลก การทำงานของ บ้านพิษณุโลกในสมัยนู้นกันแล้วกันจะเอาประเด็นใหญ่ๆที่นายกรัฐมนตรี มีโจทย์ ผมยังจำได้ว่าผมถูก ตั้งคำถามอยู่หลายเรื่องนายกชาติชาย เคยได้ยินผม วิพากษ์วิจารณ์มากว่า เราเนี่ยไปเก็บภาษีส่งออกยางพารา ทำให้ราคายางพาราในประเทศมันต่ำลงชาวชาวสวนยางเดือดร้อน ผมก็บอกท่านนายกชาติชายว่าเรื่องนี้ไม่ได้ ถึงเวลาจะต้อง ยกเลิกภาษียางภาษียางในอดีตอาจจะมีมีมีข้อดีอะไรก็ตามแต่ภาษีส่งออกทำอย่างนี้ทำให้คนยางพาราเดือดร้อน คุณชาติชาย ฟังแล้วเห็นด้วยกับผม ก็ชวนดอกเตอร์โกร่ง อาจารย์วีรพงษ์รามอังกูรไปกินข้าวที่ โรงแรมปาร์คในเลิศ ห้องอาหารฝรั่งเศสชื่อมาเมซอง ก็มีอาจารย์วีรพงษ์ท่านนายกชาติชายผมและก็ไกรศักดิ์สี่คนท่านนายกชาติชายก็บอกว่าอาจารย์วีรพงษ์เป็นรัฐมนตรีคลังเรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐมนตรีคลังคิดยังไง แล้วก็สรุปว่าเอานะ เออเราก็เก็บมานานแล้วช่วยชาวช่วยชาวสวนยางเลิกเถอะ อาจารย์วีรพงศ์ก็บอกว่ารับว่าจะไปปรึกษาราชการดูก่อนเพราะมันมีข้าราชการอีกจำนวนเยอะที่เคยทำเรื่องนี้อยู่ และเรื่องก็หยุดตรงนั้น พอวาระเข้าสู่ครม.ในที่สุดคุณชาติชายก็พูดขึ้น เสนอขึ้นแล้วกระทรวงคลังไม่ค้านในที่สุดก็เลยเลิกภาษียางส่งออกยางพาราจริงๆแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องละหุ่ง สมัยก่อนเราส่งออกละหุ่ง และรัฐบาลก่อนสมัยคุณชาติชายห้ามส่งออกละหุ่งโดยที่มีโรงงานสกัดเม็ดละหุ่งเป็นน้ำมันละหุ่งอยู่เจ้าเดียวคือของคุณอบวสุรัตน์ เป็นผู้ผูกขาดในการซื้อน้ำมันละหุ่งทั้งประเทศ ผมก็บอกว่าโอ้แบบนี้ไม่ได้ ถ้าถ้าโรงงานแห่งนี้อยากได้น้ำมันก็แข่งกันกับราคาที่ส่งออกต่างประเทศสิไม่ใช่ห้ามส่งออกแล้วให้เจ้าเดียวเป็นผู้ซื้อคุณชาติชายก็ยังพูดกับผมเลยบอก อาจารย์อาจารย์นะพูดถูกแต่เตาอบมันจะด่าผมแย่นะเนี่ย แล้วในที่สุดพูดไปพูดมาก็บอกเอาเอาก็เอาอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยคุณจะพอมองเห็นว่าเวลาทำงานมันก็พอจะช่วย พื้นฐาน แล้วมันก็จะมีพื้นฐานเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับเช่นเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่เบบี้ผมอันนั้นก็เป็นส่วนของอาจารย์ไกรศักดิ์ คนเข้าใจว่าเป็นของพันศักดิ์ผมเองเข้าใจว่าเป็นของไกรศักดิ์เพราะไกรศักดิ์เป็นคนรู้เรื่อง การระหว่างประเทศดีโดยเฉพาะในอาเซียนและตอนเป็นสมาชิกวุฒิสภาอาจารย์ไกรศักดิ์ก็เป็นประธานกรรมาธิการการต่างประเทศ อันนี้ผมเชื่อว่าฝีมือไกรศักดิ์แต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปยุ่งด้วย แล้วก็จะมีเรื่องอื่นๆเรื่องเศรษฐกิจอาจารย์ณรงค์ชัยเรื่องอะไรต่ออะไรก็ทำงานกันอย่างนี้ บางครั้งรัฐบาล เขาก็ เอาวาระการประชุม ที่เลขาครม.เขาตั้งวาระการประชุม แล้วก็โยนเข้ามาถามว่าเอ้ยเรื่องพวกนี้ ช่วยเตรียมงานหน่อย ว่าคนเป็นนายกจะต้องรู้อะไรจะต้องคิดอะไรจะต้องทำยังไง ควรจะเป็นยังไง มันก็มีการเตรียมงานที่จะให้กับการประชุมครม.ในวันอังคาร เพราะฉะนั้นประมาณวันพฤหัสวันศุกร์ก็จะมีการคุยกันเรื่องประชุมกันเรื่องพวกนี้นะหลังจากที่ประชุมครม.เสร็จ เลขาครม.ก็ ทำมติคุณต้องเข้าใจว่าเมืองไทยเนี่ยมันแปลก นายกรัฐมนตรีเนี่ยเขามักจะไม่สรุปเอาว่ามาเจ้าของเรื่องเอาคนอื่นว่ามาว่ามาว่ามา เสร็จแล้วพอพูดไปพูดมา พอได้เรื่องพับอาผ่านเอาอีกเรื่องขึ้น มักจะไม่สรุปมองในสองแง่ในทางการเมืองการที่นายกไม่สรุปปลอดภัย เพราะมีอะไรก็โทษเลขา ว่าสรุปผิด สังคมไทยเป็นสังคมที่มีชั้นเชิงในเรื่องอย่างนี้ มันก็มีเรื่องบางเรื่องที่พวกเราเนี่ยคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมันต้องมันต้องเขียนสรุปให้ถูก อาจารย์บวรศักดิ์เป็นคนที่เข้าใจในเรื่องนี้อย่างดีละเอียดมาก ก็ไปดูกับเลขาธิการ คณะรัฐมนตรี แล้วก็เอามาดูแล้วยังมาเล่าให้ผมฟังบอกเนี่ยอาจารย์ดูสิ เขียนอย่างนี้ได้ยังไงมันไม่ใช่ ก็แก้กันไป ห้องประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยคุณเคยเห็นในในในภาพสื่อเท่าไหร่ ด้านข้างๆด้านหลังนายกข้างๆจะมีห้องสำหรับนายกรัฐมนตรี เป็นห้องพัก รับรองนายกมีโต๊ะทำงานแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวเล็กๆสำหรับประชุมได้ประมาณ ห้าหก คน คุณชาติชายก็ขอให้ที่ปรึกษาเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้น มันบังเอิญเป็นวาระที่ผมเกี่ยวข้องด้วย เขาก็เลยขอให้ไปนั่งในห้องนั้น ในห้องนั้นก็ฟังได้สบาย มี ลำโพงเข้ามาถึงในห้องนั้น เราก็นั่งฟังกัน เสร็จแล้วสักพักหนึ่ง ก็เห็นคุณเฉลิมอยู่บำรุงเดินเข้ามา แล้วก็เอาคุณมนตรีพงษ์พานิชเดินเข้ามา เดินเข้ามาในห้อง เข้ามาถึงผมก็ได้ยินเขาพูดกัน เขาบอกว่า มนตรีเขาหน้าไม่ค่อยดี เพราะเมื่อกี้ผมก็นั่งฟังอยู่ในห้องนั้นนะว่าในคณะรัฐมนตรี คุณเฉลิม ตั้งข้อสังเกตไม่เห็นด้วยอะไรบางอย่างโต้คุณมนตรีแต่พอเดินเข้ามาในห้อง คุณเฉลิมบอกเฮ้ยมันก็ต้อง แสดงไม่เห็นด้วยไปก่อนที่วะ ไม่ใช่เห็นด้วยกันไปหมดอ่าใจเย็นใจเย็น ผมได้ยินแค่นั้น ก็เลยเล่าให้คุณฟังว่าในในการประชุมเนี่ยมันก็จะมี การ ออกไปข้างนอกพูดคุยกันบ้าง ทีมที่ปรึกษาของนายกบ้านพิษณุโลก มีบทบาทหรือว่ามีคำแนะนำอะไรหลายอย่าง แล้วคุณชาติชายหรือนายกเชื่อใจ เพราะลูกชาย ก็เป็นอาจารย์เป็นนักวิชาการแล้วก็ดูแลอยู่ เพราะฉะนั้น น้ำหนักก็เลยสูง พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีพิษสง แน่นอนที่ไหนก็ตามถ้ามีอำนาจมีพิษสง คนก็จะจับตามอง แล้วถ้าเขาอยากจะทำรัฐประหาร เขาคงไม่ทำรัฐประหารเพราะว่าบ้านมีบ้านพิษณุโลกหรอก แต่เขาทำรัฐประหารตอนนั้นเนี่ยด้วยเหตุผลต่างๆเยอะแยะหมดรวมทั้งที่เขาบอกว่าบุฟเฟ่คาบิเนตอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่ขี้เกียจรื้อฟื้น แต่วิธีการหนึ่งที่เขาพูดก็คือว่า ก็ได้รับคำแนะนำอะไรจากบ้านพิษณุโลกก็ก็เขียนเรื่อยเปื่อยไปก็ ผมคิดว่า ตรงไหนที่พอจะทำอะไรได้คนก็จับตาแล้วก็ให้น้ำหนัก ก็มีแค่นั้นผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องอาถรรพ์ถ้าจะถูกรัฐประหาร ไม่น่าเกี่ยวกับการที่มีบ้านพิษณุโลกหรือไม่ แต่ถ้าจะถูกรัฐประหารมันเกิดจากมันมีปัญหาในทางการเมืองมันมีปัญหาในเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัว โอ้ยแค่บ้านพิษมันจะไปเกี่ยวอะไรกับรัฐประหาร จริงๆแล้วมันขัดแย้งกันในผลประโยชน์เยอะแยะหมดตอนนั้นนะครับ มันต้องมีที่ปรึกษา การที่มีที่ปรึกษา ไม่ใช่ของเสียหายน่าจะเป็นประโยชน์ในสมัยรัฐบาลเปรมหรือรัฐบาลอานันท์ผมจำไม่ได้ละ มีที่ปรึกษาเป็นเรื่องเป็นราว มีท่านอาจารย์เสนาะอุณากูลเป็นที่ปรึกษา มีอาจารย์เสน่ห์จามลิก มีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่นักวิชาการที่เป็นที่น่าเชื่อถือช่วยกันเป็นที่ปรึกษา ผมเองเนี่ยเคยได้ยินแล้วก็เคยเข้าไปร่วมบ้าง ก็เห็น ว่าที่ปรึกษาเนี่ยช่วยคิด ช่วยให้กำหนดทิศทาง แล้วถ้าคนที่เป็นนายกหรือเป็นรัฐมนตรีหรือตำแหน่งพวกนี้ ได้รับความคิดที่หลากหลาย มันจะทำให้การตัดสินใจดีขึ้น ไม่ใช่ฟังแต่ข้าราชการประจำหรือฟังแต่ ตัวนักการเมืองด้วยกันแต่จะได้ทางเลือกอีกทางหนึ่ง และถ้าที่ปรึกษาที่ดีเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ที่บอกว่าต้องผลักดันให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่น่าจะให้ทางเลือกกับตัวนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีต้องมีกึ๋น ต้องมีความคิดที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีต้องมีความคิดที่จะตั้งโจทย์ให้ถูก ถ้าคุณตั้งโจทย์ไม่ถูกคำตอบมันก็ไม่ถูก มันพอกันเพราะฉะนั้นจะโทษที่ปรึกษาไม่ได้ ต้องต้องทำงานประสานกัน การที่มีความคิดที่หลากหลายมีผู้เชี่ยวชาญในหลายๆด้านมาช่วยกันเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์